สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 2 นะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งบราวน์วันนี้แก๊งบราวน์กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็น FC แก๊งบราวน์นะคะห่างหายกันไปนานเลย วันนี้กลับมาในด่านที่ 218 เอาแก๊งบราวน์ทั้ง 10 ตัวมาตะลุยด่านนี้กันดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราไปดูเลย โอเค ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าแก๊งบราวน์เนี่ยเป็น แก๊งที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ โจมตีระยะประชิดนะ เป็นตัวที่โจมตีระยะประชิดซะเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้โจมตีหมู่ สักเท่าไหร่นะ มีตัวโจมตีอยู่ ตัวโจมตีหมู่อยู่ไม่กี่ตัวเอง ก็มีอยู่แค่2ตัวเองมั้ง ก็คือเจ้าเฮงเจีย บ่าวเฮงเจียเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราโดน ตีถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ก็ ต้องพัดอะ ไม่งั้นมันโจมตีถึงบ้านนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันตรายมาก โห แล้วเมื่อกี้คอมโบอย่างกับรู้ใจนะ แซลลี่นะคะ คอมโบตรงนั้นพอดีเลยนะ ก็คือพอพัดไปเนี่ย missile แซลลี่ยิงพอดีมันก็เลยค้างอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ แม่ รู้ใจจริงๆนะคะ missile แซลลี่นี่ใช่ย่อยนะ ตอนนี้นะคะ แก๊งบราวน์นะคะ ตีอยู่หน้าบ้านนะ แบบ นัวเนียมาก นัวเนียมาก ขอใช้อมตะเลยเพื่อที่จะดันให้อยู่หน้าบ้านตรงนั้นไปเลยนะคะ แก๊งบราวน์ตอนนี้นัวเนียที่สุด หน้าบ้านนัวเนียที่สุด นัวเนียที่สุด มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หมีเต็มไปหมด <laughs> น่าจะเอาชนะไปได้ง่ายๆ แน่นอน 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 ชนะแล้ว บราวน์เต็มเลย ว้าว เอาชนะไปอย่างสวยงามนะคะ สำหรับแก๊งบราวน์นะคะ ก็ สามารถผ่านด่านที่ 218 ได้แบบง่ายๆ ชิวๆเลยทีเดียว โอ้ ได้บราวน์ couple ดาว couple ด้วยนะ best couple บราวน์นะคะ โอ้โห น่ารัก น่ารัก ใครที่ยังสะสมไม่ครบนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นด่านนี้กันนะคะ ด่าน 218 กับแก๊งบราวน์วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับแก๊งบราวน์ค่ะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด่าน 219 นะคะ มาดูกันว่าเราจะใช้แก๊งอะไรไปพิชิตด่านแน่นะจ๊ะ วันนี้ก็กูลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า